ช่างนั่งคำนับ น้อมให้กับขุนเขาเราเคยผ่าน แด่สหายสุราสิทธาจารย์ จึงเปิดม่านผ่านไพรให้คนชม จึงยกจอกตอกคำแล้วต่ำแก้ว ให้ทราบแนวสุนทรีมีอยู่สิ้น จักอิ่มเอิบจังหวัดจักได้ยิน แล้วโผผินบินโบกโลกเสรี ไปให้สุดยุทธภพครบทุกด้าน แนวสถานไปให้สุดทุกที่ สาธยายร่ายรำคำกวี จากกระบี่ไร้คมชมแสงจันทร์ สุภาษิตวงเล่า น้ำเมาภูมิปัญญา ถ่ายทอดตกเทนมา บ่มค่าสุราไทย วัฒนธรรมการดื่มกิน
พี่ว่าไผ
หยาดรินสุราให้ กลั่นเทเมรัย บ่มไว้ภูมิปัญญา ดื่มให้รู้เห็นเป็นกระใส
มันยาวโพดบักจอนมันยาวโพด
ดื่มให้เห็นเป็นคุณค่า ดื่มเพื่อเอาสรรพคุณยา สุราก็เป็นคุณ กระแช่น้ำอุน้ำเมา สาโทเหล้ามโนหรคุณ กินเหล้าให้โทษให้คุณ
แป๊บ
ครุ่นคิดพินิจเอา
ยัน
เหล้าจึงเป็นสสารแห่งการค้นคิด เชื่อมโยงชีวิตอันทรงคุณค่า อยู่กึ่งกลางระหว่างชั่วดีตีราคา จะต่ำช้าหรือดีอยู่ที่ดวง โอ้กวีครับ cover ปีนกวีนะครับ